สวัสดีครับพบกับผมนะครับ DoctorFirst กับ Archery Clinic นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ hook แล้วกันนะครับ หรือการเกี่ยวสายนะครับ ของ Barebow นะครับผมก็จะเป็นลักษณะของการเกี่ยว three under เนาะ อย่างนี้นะครับผม ของ Recurve นะครับ ถ้าเป็น Recurve ก็จะเป็น Split แบบนี้ เรามาโฟกัสกันก่อนว่ามันต่างกันยังไงนะครับถ้าของ Recurve นะครับ ถ้าใส่ลูกสมมุติว่าคันนี้เป็น Recurve แล้วกัน ถ้าใส่ลูกไปนะครับ ส่วนใหญ่ tab ของ Recurve นะครับ ก็จะเป็นเว้นไว้ให้อยู่แล้วนะครับ จับแบบนี้นะครับ ดึงเข้ามา วิธีการจับนะครับ ก็คือการจับ ใช้ลักษณะการจับตรงข้อนิ้วนะครับ ข้อนิ้วนี้นะครับ แล้วก็ดึงนะครับ จะอยู่อย่างนี้ ของ Recurve นะครับ นะมือตรงนะครับ จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ดึงนะครับเข้า anchor ลักษณะก็จะเป็น นะครับดึง ปั๊บเข้า อย่างนี้นะครับของ Recurve เขาจะจับอย่างนี้ที่ถูกต้องนะครับผม ถ้า มาดูของ Barebow กัน Barebow ส่วนใหญ่นะครับ เรายังไม่พูดถึงเกี่ยวกับการจับ string walk นะครับ string walk เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอาวิธีการจับก่อนนะครับ วิธีการจับ จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับในรูปแบบของการจับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเหมือนกันก็ได้แล้วแต่คนแต่ที่ผมแนะนำก็คงจะเป็นการจับที่ตื้นมาอีกหน่อยนะครับ ลองดูถ้าจับแบบปกติ นะครับ จะเป็นอย่างนี้ นะครับ จับเหมือน recurve นะครับ จะเป็นยังไง นะครับ พอดึงเข้าไปปั๊บ ก็จะมาแต่ที่มุมปากจะเป็นลักษณะนี้ นะครับผมมือจะตึงนะครับ แต่ นะครับ มันจะไม่ถนัด นะครับ ถ้าจับมันจะอยู่อย่างนี้เวลาเราเข้ามุมปากลองดูนะครับ นี่ เวลาเราปล่อยสาย นี่มันติด เนี่ยนะฮะ นะครับ มันจะติดตรงนี้เลย มันจะไม่ถนัดนะครับ ถ้าผมแนะนำก็จะเป็นการจับให้มันตื้นลงหน่อยนะครับ ก็จะเป็นจับตรงลักษณะของปลายกระเถิบมาข้อหนึ่งแล้วก็ ยืดตรงนี้ออกไป นะจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ยืดไปอย่างนี้แทน แล้วดูนะครับว่าจะจับแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะเวลาปล่อยนะครับ ถ้าเรายืดมาอย่างเงี้ยลองดู นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยครับ ถ้าเรายืดมาสุดอย่างเงี้ยนะครับแนบกับตรงนี้การปล่อยมันก็จะแค่นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าจับลึกเนี่ยมันติดอย่างนี้ปล่อยติดหน้ามันจะคอยระเบิดออก นะครับ จับนี้ติด ดูนะ นะครับจับ ปึ๊บอ่ะเราจับ ตื้นนะครับจับตื้นนะขึ้นมาปั๊บเข้าหน้า นะครับพอจังหวะเราจะปล่อยเราปล่อยนิดเดียวมาดูอีกด้านหนึ่งดูอีกด้านหนึ่ง เห็นหรือเปล่าเนี่ย ด้านนี้ นะครับ ดึงเข้ามาเห็นไหมครับเห็นว่าเกี่ยวนิดเดียวไหมปั๊บเข้ามา นี่ ถ้าลึกเดี๋ยวผมมาให้ดูถ้าลึกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเข้ามาอย่างนี้พอแตะเข้ามุมปากปั๊บมันชน นี่นะครับ ก็ต้องลองฝึกนะครับเพราะว่า มันจะเจ็บมาก <laughs> นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะพร้อมกับตัวการ hook and grip นะครับอยู่ในคลิปถัดคลิปที่แล้วนี่นะครับเพราะเราอยู่ในขั้นตอนการ hook and grip นะครับพอเราจับปั๊บเราเซต ใส่แท็บก่อน ถ้าใส่แท็บไปเป็นยังไงเดี๋ยว ผู้ชมจะมองไม่เห็นนะ นะครับ ปั๊บเข้ามานะดึงปั๊บตึง นะครับพอจัดอยู่ตรงนี้นะครับถ้า hook and grip นะครับเราจัด grip มือจัดการเกี่ยวนะครับการ hook ปั๊บดึงเข้ามา เห็นไหมครับ ถ้าลึก ที่ผมบอกไปผมไม่ถนัดหรอกแต่ทำให้ดูได้นี่นะครับจับลึกเข้ามาเกี่ยวมาอย่างนี้ โอเค แต่สุดท้ายแล้วนะครับเราก็ต้องไปฝึกอยู่ดีว่าจริงๆแล้ว นักกีฬาท่านนั้นนะครับหรือนักกีฬาที่เราดูแลให้หรืออะไรก็ตามนะครับ ชอบแบบไหนนะครับหรือชอบแบบติดปล่อยแบบอย่างนี้ก็ว่ากันไปบางคนก็อย่างนี้จับตื้นก็ปล่อยแค่นี้ โอเค <laughs> เรื่องการฮุกคงหมดแค่นี้นะครับผมโอเคครับไปฝึกกันเยอะๆครับสวัสดีครับ